คือมันคบกันได้ทุกวันแหละอาทิตย์กับจันทร์บางคนบอกว่าคบไม่ได้แต่จริงๆแล้วคบได้แต่ว่าเราก็ต้องอาทิตย์ก็ต้องทนกับความอ่อนไหวของของวันจันทร์นิดนึง
อืม อ๋อ
อ่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่โถที่รักกับ วีเจทิวลิปค่ะ ตอนนี้ทิวลิปอยู่กับแม่หมอหมวยนะคะ หรือว่าแม่หมอ Fairy Cat นั่นเอง บอกเลยว่ากว่าจะได้ตัวมานี่ยากมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหที่มาในวันนี้เราก็ต้องดูดวงให้คุ้มค่ะ แล้วก็เข้ามาโถที่รักก็ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับคู่นะ ก็คือเรื่องของผู้ชายนั่นเอง <laughs> ถ้าสมมติมีคนเข้ามา
อ่า
อยากจะรู้ว่าคนนี้ใช่หรือเปล่า สมพงษ์กับเราหรือเปล่า เราจะมีวิธีการดูดวงยังไงบ้างคะ
อ่ะคร่าวๆถ้าเราไม่รู้วันเดือนปีเกิดเขาใช่ไหมแต่ว่าเรารู้เราดูดาวเป็นอ่ะเราก็จะดูว่า
ดูดาวตอนกลางคืน
ไม่ใช่ดูดาวเป็นแบบแอปในมือถืออะหลักๆเรื่องความรักเขาก็จะดูที่ดาวศุกร์ใช่ไหืมถ้าช่วงเดือนนั้นดาวศุกร์โคจรทับดาวมฤตยูหรือว่าดาวเสาร์ถ้ามีคนเข้ามาคุยกับเราในช่วงเนี้ยก็
อ มค่ะ ค่ะ
ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าถือว่าศุกร์กับเสาร์แล้วก็ศุกร์กับมฤตยูอ่ะเป็นคู่ดาวที่ทำให้ความรักมันมีการเลิกลาหย่าร้างหรือว่าต้องห่างกัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือวิธีหนึ่งแล้ววิธีเรื่องของการดูดาว แต่ดูดาวเนี่ยมันอาจจะเข้าถึงยากนิดนึงแบบคนทั่วไปอาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจ
อ่ะ ใช่ บางคนก็ไม่รู้วันเดือนปีเกิดหรือว่าไม่รู้เวลาเกิดที่ชัดเจนใช่ไหมคะก็ให้สังเกตเรื่องการเงินเพราะว่าจริงๆแล้วดาวความรักกับดาวการเงินสัมพันธ์กัน
อืมจ้ะ ยังไงอะจ๊ะแม่หมอ
อย่างเช่นในช่วงนี้ถ้าเรามีแบบว่าเป็นหนี้หรือว่าแบบมีค่าใช้จ่ายเยอะโดนหลอกโดนโกงอะไรช่วงนี้แล้วมีคนเข้ามาคุยกับเราพอดี
ค่ะ อืม
ถือว่าคนที่เข้ามาไม่ส่งเสริมเราเราก็มีโอกาสที่จะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงด้วยแต่ถ้าแบบการเงินเราเริ่มขยับดีขึ้นเรื่อยๆหรือหนี้สินที่มีเริ่มเบาบางเบาบางลงไปก็ถือว่าเฮ้ยคนนั้นน่ะโอเค
แล้วถ้าช่วงนี้ อื ม อ๋อ
เข้ามาเสริมเราแล้วก็จะคบกันได้แบบยาว
เลิศก็สมมติว่าถ้าเกิดช่วงนี้การเงินหนูคล่องอะไรเงี้ย
ๆใช่
หมายถึงแบบออกคล่องนะออกจากกระเป๋า
ออกห้องก็ไม่ได้สิผู้ชายเขาก็อาจจะมาแล้วก็ไปคล่องเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเข้ามาง่ายก็ออกไปง่าย
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเสริมดวงความรักอย่างหนึ่งที่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ทั้งหนุ่มๆสาวๆเลยนะที่จะเน้นย้ำทุกคนเวลามาดูดวงกับพี่จะบอกว่าถ้าดวงความรักอยู่ไม่ดีอ่ะให้เก็บเงิน
จ้ะ เก็บเงินเยอะ
ใช่ให้เก็บเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยถ้ามีความมั่นคงทางการเงินปุ๊บเขาเรียกมันเป็นเหมือนกฎของแรงดึงดูดอะค่ะมันก็จะดึงให้เรื่องอื่นๆของเราดีขึ้น
ๆอ๋อ เรียกได้ว่า ผู้ชายหมุนรอบเราด้วยเงินนั่นเองค่ะเป็นชะนีเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่พอต้องมีตังค์ด้วยค่ะ
ถูกต้อง
อันนั้นนะอย่างที่สามนะคะเราจะดูด้วย
อย่างที่สามส่วนใหญ่คนจะชอบถามว่าเฮ้ยเราเกิดวันอาทิตย์
จ้ะ
มีแฟนวันไหนดีอะไรแบบนี้นะอย่างเช่นบางทีมันจะมีบางคู่เกิดวันอาทิตย์กับวันอังคารใช่ไหมตามตำราเขาบอกว่าเป็นคู่ศัตรูกัน
อ๋อ ไอ เอ้า
แต่ในแง่ดีของเขาอ่ะเขาส่งเสริมกันนะจริงๆเพราะว่าตามตำราเขาบอกว่าในดีมีเสียในเสียมีดีมันอาจจะเป็นคนที่มีความเห็นต่างจากเราแต่ว่าเป็นมุมมองที่ทำให้เราโตขึ้น
อ๋อ อืม อ๋อ
เหมือนคนที่แบบว่าเฮ้ยเราอาจจะมีจุดด้อยอยู่ตรงเนี้ยแต่เขาอะมองเห็นแล้วก็ช่วยปรับแก้ให้
อ๋อก็คือเหมือนอาจจะมีแบบกระทบกระทั่งหรือเห็นไม่ตรงกันบ้างแต่โด่ยรวมคือส่งเสริมสนับสนุนกันดี
อ่า ใช ใช่แล้วบางคนเขาบอกว่าอ่ะคนเกิดวันเดียวกันคบกันไม่ได้
อาทิตย์กับอังคาร
อันนี้ก็บอกเลยว่าไม่จริง
จ้ะ
คนเกิดวันเดียวกันคบกันได้
ไม่จริง จ้ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะรำคาญคนข้างๆ เพราะว่านิสัยความเหมือนกันมากเกินไปนั่นแหละ
อ๋ออ่ะโอเคเรามาไล่กันดีกว่าคือตั้งแต่วันอาทิตย์เลยไปจนถึงวันเสาร์เลยว่าอาทิตย์สมพงษ์กับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ คือมันคบกันได้ทุกวันแหละ อาทิตย์กับจันทร์บางคนบอกว่าคบไม่ได้ แต่จริงๆแล้วคบได้
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องอาทิตย์ก็ต้องทนกับความอ่อนไหวของของวันจันทร์นิดนึง
อ๋อ เอา
อ่า
งั้นเอาอาทิตย์ที่มัน match จริงๆกับวันไหนที่มันแบบเฮ้ยโป๊ะเชะเลย
โป๊ะเชะเหรอจริงๆก็คืออาทิตย์กับอาทิตย์นั่นแหละ
ใช่ อาทิตย์กับอาทิตย์แสดงว่าคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือเข้ากับวันอาทิตย์ได้ดีที่สุด
ใช่เพราะว่ามันมีอาทิตย์กับพฤหัสเขาจะบอกว่าเป็นดาวคู่มิตรกันใช่ไหมแต่ความจริงแล้วพฤหัสมันจะมาคุมอาทิตย์
อืม อืมอืม อ๋อเราจะถูกข่มเหงได้
อ่า ใช่แล้วซึ่งคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่จะมีความเอาแต่ใจมีความดื้อของเขามีความคิดเป็นของตัวเองพอถูกพฤหัส
ฮะมีออร่าอยู่แล้วอะอ่า
แบบว่าจี้มากๆข่มมากๆก็จะไม่ยอมก็จะอยู่กันได้แบบ
ข่มเหง อ๋อ
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ความคิดเห็นจะขัดแย้งกันตลอดอ่ะ
อาจจะทะเลาะกันบ้างอื มจ้ะก็แสดงว่าอาทิตย์กับอาทิตย์อ่ะแล้ววันจันทร์ล่ะวันจันทร์เข้าอะไรที่สุด
จันทร์ จันทร์กับพุธหรือจันทร์กับศุกร์
อืม
ได้
แล้วพุธกลางคืนด้วยไหมจ๊ะ
พุธกลางคืนได้ไหมก็ได้ยิ่งได้ใหญ่เพราะว่าแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคนเกิดวันจันทร์ก็จะค่อนข้างยอมโอเค
วันอังคาร
อังคารกับอังคารได้อังคารกับศุกร์ได้
อืม อืมอังคารกับอังคารอังคารกับศุกร์อ่ะแล้ววัน
อ่า
วันพุธอีกอีกรอบหนึ่ง
พุธอีกพุธกับจันทร์ได้พุธกับอาทิตย์ได้
พุธกลางคืน
พุธกลางคืนกับพุธกลางวันก็ได้
อืมพฤหัส
อืม พฤหัสกับจันทร์ได้เพราะว่าเขาเรียกว่าถ้าตามคู่ดาวเขาจะมีกรอยู่ว่าพฤหัสจันทร์ปั้นผัวเมียไม่ให้เสียขันหมากมั่น
ปั้นผัวเมียเลยนะโอ
เอ
เค
อเคสเนี้ยพฤหัสจะได้เปรียบคนที่เกิดวันจันทร์
อืมอ่ะ
คนเกิดวันจันทร์ก็จะยอมพฤหัสมาก
วันศุกร์เหรอคะ
วันศุกร์ศุกร์กับพุธก็ได้แต่ว่า
ศุกร์กับพุธพุธกลางคืน
มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งมันเหมือนเป็นคู่เขาเรียกว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนซนซาน ศุกร์กับพุธมักจะมีอะไรก็ว่าไปตามกันไม่มีใครเบรกกันเลย
อ๋อ ป้ากินเหล้ากินเหล้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไปไปไปอะไรแบบเนี้ยเออวันเสาร์วันเสาร์ก็กับเสาร์กับอาทิตย์ก็ได้เพราะว่าเป็นคู่ธาตุไฟเหมือนกัน
อื มเสาร์อาทิตย์เอาไฟกับไฟทำไงดีล่ะ
อ่ะก็เป็นไฟไฟร้อนกับไฟอบอุ่นอ่ามันก็จะแบบมีความ
มันเป็นอะไรล่ะ
balance กัน
อ่านี่ก็เป็นวิธีต่างๆนานามีอีกวิธีไหมคะแม่หมอ
อ่ะถ้าอีกคนนึงถ้าแบบไม่ชัวร์ใช่ไหมคะทุกคนก็จะเริ่มแบบเรียกร้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแบบว่าช่วยหนูด้วยเถอะอะไรอย่างงี้แบบ
อื มอันนี้แม่นจริงป้าแม่หมอ
หนูจะมีคู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ส่วนใหญ่ประสบการณ์ตรงให้ไปไหว้พระแม่ลักษมีพี่จะชอบพาลูกค้าไปไหว้ที่พระแม่ลักษมีตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวข้างๆโรงแรมเซ็นทารา
จุดสอง
จุดสองพระแม่พระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่ลักษมีเหมือนกันแต่เป็นวัดแขกสีลม
อ๋อจดค่ะจดค่ะจุดสามจ้ะ
อ่าจุดสามก็มีพระแม่ลักษมีที่เกสรพลาซ่า
ส่วนมากเป็นพระแม่ลักษมีหมดเลย
ใช่เพราะว่าเป็นเทพผู้หญิงก็จะช่วยเราเรื่องความรักอ่านั่นแหละแต่แต่อย่าคาดหวังมากเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าใครไม่ใช่คู่กันอ่ะแม่ก็จะปัดให้ออกไปแบบเร็วมากอย่างรวดเร็ว
โอ้ก็ดีนะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานาน
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็เคยไปไหว้แล้วบังคับลูกค้าไปไหว้ด้วยบางคนที่แบบดราม่าเรื่องแบบคู่เรื่องแฟนเก่า
อื
hurt hurt ตัดไม่ได้มากจับพาไปไหว้พระวัดแขก
ม
นั่งให้นั่งไหว้แล้วก็ให้พูดตามว่าใครไม่ดีขอให้ออกไปจากชีวิตอีกเหมือนเดิมหรือถ้าคนนี้ไม่ใช่ขอให้ตัดใจได้แล้วมีคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา
อืม
ไม่เกินสามเดือนแล้วก็
ไปขออืม
อีกองค์หนึ่งอ่าที่หลายคนอาจไม่รู้ก็คือกรมหลวงชุมพร
อ๋อ
สมมติว่าเรามีปัญหาเรื่องความรักอยู่หรือมีปัญหาอะไรอยู่จริงๆกรมหลวงชุมพรขอได้หลายๆเรื่อง
ค่ะ
สมมติคนที่เข้ามาหาเรามีความไม่ชัดเจนยังค้างคาคาราคาซังหรือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี
อืมอืม จ้ะ
ไหว้พ่อหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบอกว่าถ้าคนนี้เขาไม่ดีขอให้เราเห็น
อืม
ว่าเขาไม่ดียังไง
อ๋อ แล้วเป็นไงพี่เห็นเลยใช่ไหม
ภายในสามวันรู้เรื่องอันนี้เร็วสุดเลย
สุดยอด
เออ
ก็เป็นอีกที่พึ่งเนาะ
ใช
ถ้าเกิด่ว่าแบบดูดาวก็แล้ววันเกิดก็แล้วอะไรก็แล้วสุดท้ายขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยจ้ะตามพิกัดที่บอกไปนะจ๊ะ
เออ ใช่จ้ะ อ่าแต่เขาอย่าลืมที่สำคัญอย่าขออะไรที่มันเกินกำตัวเอง
อืม อ่า
อย่างเช่น ขอให้สามีหนูรวยระดับพันล้านอะไรแบบนี้แบบ
เอาบนพื้นฐานของความจริง
เฮ้ยบางทีมันก็ไม่ได้อะใช่ใช่เอาพื้นฐานความเป็นจริงส่วนใหญ่ก็แบบให้คนที่นิสัยดี
อืมอืม
support เราแล้วก็ไม่มาเป็นภาระให้เราก็น่าจะโอเคแล้ว
จ้ะ จ้ะ อ่านี่นะคะก็คือเป็นวิธีการต่างๆในการดูผู้ชายหรือว่าผู้หญิงก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราว่าแบบจะจะใช่หรือเปล่าจะดีหรือเปล่านะคะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะดูแบบลึกกว่านี้นะคะแบบจัดเต็มเลยก็สามารถมาดูส่วนตัวกับแม่หมอ
อืม ค่ะ
Fairy Cat ได้นะคะบอกเลยว่าแม่นมากๆค่ะสามารถทักได้ที่ Facebook Fanpage
ดูดวงกับ
Fairy Cat
Fairy Cat
ดูดวงอ่ะที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะดูดวงกับ
จ้ะ
Fairy Cat ยังไงก็ทิวลิปขอบคุณแม่หมอมากเลยนะคะที่สละเวลามาดูดวงให้ทิวสนุกมากๆค่ะสุดท้ายนี้นะคะยังไงทิวลิปก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆที่คุณเคยพบเจอเกี่ยวกับความรักค่ะเผื่อทิวจะหยิบยกขึ้นมาพูดนั่นเองเนาะหรือใครอยากจะถามเรื่องดวงอะไรต่างๆก็คอมเมนต์ฝากกันเข้ามาได้นะจ๊ะตอนนี้ทิวลิปและแม่หมอก็ขอลาไปก่อนขอบคุณแม่หมอมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย